ถ้าความสามารถพิเศษของคุณกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณถูกทำลาย คุณจะทำยังไง นี่คือเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งจากนวนิยายญี่ปุ่น เธอสามารถที่จะ sense สิ่งที่มองไม่เห็น สัมผัสสิ่งที่คนไม่กล้าพูดออกมา และมองเห็นสิ่งที่คนปฏิเสธที่จะมอง แรกๆ พวกเขาเรียกสิ่งนั้นว่า talent แต่อีกไม่นานก็เรียกมันว่า danger แม่ของเธอก็เคยมีพลังพิเศษแบบนั้นเหมือนกัน ผู้หญิงที่พยายามแบ่งปัน พลังของเธอให้กับโลก แต่กลับถูก mock ถูกทำให้อับอาย สุดท้ายก็ driven to despair เมื่อแม่จากไป โลกก็หัน cruelty มาที่ตัวเธอ เธอพยายามที่จะใช้ชีวิตให้อย่างเงียบ อยากจะมีชีวิตเหมือนคนปกติ แต่เพียงแค่ existence ของเธอ ก็ทำให้คนรอบข้างนั้นหวาดกลัวเธอ และมีวันหนึ่งมีคนพยายามที่จะ violate เธอ ความเจ็บปวดเหล่านั้น twisted into power แต่โลกก็ตอบกลับเธอด้วยความหวาดกลัว แม้แต่พ่อของเธอที่ควรที่จะ protect เธอ กลับกลัวในสิ่งที่เธอจะกลายเป็น เขาเลย silence เธอด้วยวิธีที่โหดร้ายที่สุด นั่นก็คือการผลักเธอเข้าไปในบ่อเจ็ดวันเต็ม เสียงของเธอเรียกร้องให้คนช่วยเหลือ ความกลัวของเธอกลายเป็น rage ความเศร้าของเธอกลายเป็น sorrow และเมื่อเสียงของเธอนั้นเงียบลง คำสาปก็กำเนิดขึ้น เสียงของ hatred ที่บันทึกอยู่ในวิดีโอเทป ใครที่ตามไปดูเทปนั้นก็จะมีอันเป็นไปภายในเจ็ดวัน ถ้าใครส่งต่อเทปเหล่านั้นให้กับคนอื่น เขาก็มีสิทธิ์ที่จะ survive ได้ หญิงสาวที่เสียงร้องของเธอกลายเป็นคำสาป และความเงียบของเธอยังคง echo ไปทั่วโลก คือ Sadako When the world punishes women for their power, the voices don't die. They simply find new ways to be heard. Follow for more.